ธุรกิจออนไลน์เหรอคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ อดีตแม่ค้าขายของตลาดนัดอย่างอิ๋วยังมาเป็นนักธุรกิจออนไลน์ได้เลยค่ะ ชื่ออิ๋วนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้บริหารฝ่ายขายทีม BM แบรนด์ Mrs. WoW ค่ะ อิ๋วเริ่มต้นกับแบรนด์ Mrs. WoW มา 4 ปี จากเงินลงทุนเริ่มต้นที่ 2,600 กว่าบาทค่ะ ซึ่งอิ๋วเอาเงินทุนจากการขายของตลาดนัดมาลงทุนค่ะ เรามองเห็นโอกาสของแบรนด์ Mrs. WoW ค่ะ สินค้าหลักๆของแบรนด์คือสินค้าที่ทุกบ้านต้องใช้ อย่างตอนนี้สินค้าที่ขายดีที่สุดคือผงซักฟอก มีบ้านไหนไม่ใช้ผงซักฟอกบ้างไหมคะ ไม่มีเนาะ ในเมื่อเป็นของจำเป็นที่ลูกค้าต้องมี การตัดสินใจซื้อของลูกค้าก็จะง่ายค่ะ และที่สำคัญนะคะ คู่แข่งทางด้านการตลาดแทบจะไม่มีเลยค่ะ สินค้าขายได้ด้วยตัวมันเองค่ะ ลูกค้าซื้อใช้ปุ๊บก็เห็นผลปั๊บ ลูกค้าหลายท่านนะคะ ได้ลองใช้สินค้าเราแล้วค่ะ และอีกหลายๆ คนหลาย ๆ บ้านนะคะ ซึ่งอยากจะหารายได้นะคะ กลับมาซื้อในราคายกลังได้ถูกลงแถมยังมีรายได้ให้กับพวกเขาด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องระบบการขายนะคะ น่าจะเป็นแบรนด์ระดับต้นๆเลยค่ะ ที่ทำระบบการขายเพื่อตัวแทนได้ดีมาก ข้อแรกเลยนะคะ แบรนด์ Mrs. WoW นะคะ มีรูปภาพมีรีวิวให้ใช้แบบไม่อั้นเลยค่ะ และสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะคะ แบรนด์ของเรานะคะ ยังสามารถสอนแบบจับมือทำได้ด้วยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะสำหรับใครที่อยากเพิ่มยอดขายด้วยการยิง ad โฆษณานะคะ เราก็มีสอนให้คุณตั้งแต่ระดับพื้นฐานยัน advance เลยค่ะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเรียนยิง ad โฆษณานะคะ ทางแบรนด์นะคะ มี ad support ไว้บริการพวกคุณด้วยค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ ทางแบรนด์มีคลังจัดเก็บสินค้าให้สำหรับตัวแทนทุกคน คุณรู้ไหมคะ แบรนด์ของเรานะคะ สามารถจัดส่งสินค้าให้ตัวแทนได้เลย โดยที่ตัวแทนไม่ต้องมานั่งแพ็คสินค้าเอง ไม่ต้องมาซื้อกระดาษกาวเอง ไม่ต้องมาซื้อกล่องเอง และที่สำคัญนะคะทุกคน ราคาค่าส่งนะคะ ยังถูกกว่าที่พวกคุณส่งเองด้วยค่ะสำหรับใครที่ใช้ระบบของเราไม่เป็นนะคะ เรายังมีทีม support นะคะ ที่สามารถยกหูโทรศัพท์คุยกับทีม support และยังมีทีม telesales ที่จะช่วยพวกเราเพิ่มยอดขาย และยังสามารถติดตามลูกค้าหลังการขายให้เรามีบริการทุกคู่สายค่ะ เราสอนทั้งทำทีมแล้วก็ทั้งขายปลีกด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบทำทีมนะคะ เราก็จะสอนคุณขายปลีกแบบออฟไลน์ได้ด้วยค่ะ หรือใครที่อยากทำทีมนะคะ ทางเราก็มีการสอนแบบสร้างทีมให้ด้วยค่ะ และที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ยังไม่หมดเลยจ้า Mrs. WoW ยังมีโบนัสให้คุณอีกด้วย เพราะทุกๆการสั่งซื้อนะคะ ยังมีแต้มสะสมแลกทริปท่องเที่ยวต่างๆ และของรางวัลอีกมากมายเลยค่ะ และจากที่อิ๋วพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นความจำเป็นที่แม่ค้าออนไลน์ทุกคนต้องทำจ้ะและที่ Mrs. Wow นะคะ พวกเราเตรียมไว้ให้พวกคุณทั้งหมดแล้วค่ะ เหลือแค่คุณเท่านั้นที่ใจสู้หรือเปล่า และถ้าคุณเชื่อมั่นนะคะ แบรนด์ Mrs. Wow ของเรานะคะ มีให้คุณทั้งหมดแล้ว และในวันนี้นะคะ ถ้าคุณก้าวผ่านคำว่าไม่มีเวลาได้ และถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้จริงๆ Mrs. Wow คือคำตอบของคุณค่ะ อิวเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดมาก่อน อิวยังทำได้ขนาดนี้ แล้วแบบนี้ใครๆก็ทำได้ จริงไหมคะ Mrs. Wow เพื่อนแท้ของแม่บ้านค่ะ